ขนมเปียกปูน
กะทิสด
กะทิสด
ก็จะประกอบไปด้วยแป้งสองตัวก็คือแป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้า
แล้วก็แป้งมันสำปะหลังนะคะ
แป้งมันสำปะหลัง
น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็หรือน้ำตาลปี๊บก็ได้ถ้าไม่มีนะคะแต่มันจะไม่อร่อยเท่าน้ำมันน้ำตาลมะพร้าวนะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
นะคะแล้วก็เกลือ
เกลือ
น้ำปูนใส
ส่วนที่อ่าน้ำปูใสน้ำใบเตย
แล้วก็น้ำใบเตยอันนี้คือส่วนของตัว
ตัวแป้ง
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ส่วนของหน้านี่ก็คือจะมีกะทิ
กะทิ
มีแป้ง ก็คือเราก็เอาแป้งข้าวเจ้านั่นแหละค่ะ
แป้ง แป้งข้าวเจ้าอ่า
แป้งข้าวเจ้านะแล้วก็เกลือ
ค่ะ ค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวที่โรยหน้า
ให้ดูสวยงาม
อันนี้
ก็
ขั้นตอนแรกเลยเราก็ใส่แป้งแป้งตัวนี้ในสูตรนะคะมันเป็นหนึ่งส่วนแต่ทีนี้น้องๆเยอะพี่เตรียมมาสองส่วนขั้นตอนแรกเราก็ผสมแป้งลงไปนะคะแป้งทั้งสองตัวเลยนะคะ
มีแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันสำปะหลัง
แป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันสำปะหลัง
ค่ะ
ค่อยๆใส่น้ำปูนใสลงไป
อ้าว
ค่อยๆเททีละน้อยนะคะ
เดี๋ยวนะคะ มีคำถาม
แล้วก็นวดเพื่อให้เนื้อมันหนึบแป้งละลายดีแล้วเราก็เทส่วนที่เหลือลงไปนะคะ แล้วพอเสร็จแล้ว เราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป
น้ำตาลทราย
ค่ะ เราก็เติมน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บอ่าเดี๋ยวจะทำให้
น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะ
ใส่หมดนี่เลยเวลา
เคล็ดลับก็คือเวลาที่เราละลาย
ค่ะ
น้ำตาลเนี่ยนะฮะน้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราขยี้เฉยๆเนี่ยน้ำตาลมะพร้าวมันจะละลายยาก
ค่ะนี่ตัวช่วย
เราก็ใช้ใบตองหรือใบเตยที่ล้างสะอาดล้างตามร่องใบนี่ให้สะอาดเลยนะฮะแล้วพอเสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปขยำอีกอย่างก็คือเวลาเราคั้นน้ำใบเตยลงไปในนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะหอมแล้วเราก็ใส่เกลือลงไป
ใบ อ่า ค่ะ ค่ะ เกลือ แล้วพอละลายหมด
อ่าละลายหมดปุ๊บเราก็บีบใบเตยออก
อ่า บีบใบเตยทิ้ง
แล้ว
จากนั้น
เราก็เติม
เติมเจ้าตัว
อ่า
ใบเตยน้ำใบเตย
ใบเตยสัดส่วนเนี่ยก็คือถ้าทำส่วนเดียวนะก็ใช้ใบเตยประมาณ หนึ่งร้อยกรัม
ผ้าขาวบาง
ใบเตยนี่นะฮะพอปั่นพอปั่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องกรองนะฮะกรองเอาแต่น้ำมา
อ่า
เปิดไฟแล้วก็เอาขึ้นตั้งเลยเราใช้ไฟกลางนะ
นี้ ไฟกลาง
ใช้พายพายไม้นะคะ
ไม้พาย
คน นี่เห็นไหมแป้งมันเริ่มจะสุกหน่อยๆแล้วเห็นไหม
มันมันมันจะเอา
มันใสๆ อันนี้เราก็ลดไฟลงอีกนิดนึง
ลดไฟลงอีก อ่า
เนื้อมันจะเริ่มเนียนอ่าทีนี้เราก็จะตัก
อ่าตักแล้ว
ตักขึ้นมาเราก็จะได้
เปียกปูนได้ตัวเนื้อมาแล้วนะคะตัวเปียกปูนนะคะ
อ่าตัวเนื้อมาแล้วเราก็รอรอให้
ค่ะ
รอให้ตัวเนี้ยมันเซตตัวแล้วค่อยบรรจุลงถ้วยพลาสติกอย่างนั้นนี่ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำหน้ามีสามส่วน
กะทิเกลือ
ก็คือมีกะทิมีเอ่อตัวแป้งแป้งก็คือแป้งข้าวเจ้าสามช้อนโต๊ะ
แป้งข้าวเจ้าอ่า จ้ะ
อ่า แล้วก็กะทิครึ่งกิโลเกลือหนึ่งช้อนชา
กะทิค่ะ จ้ะ
อ่า แล้วพอเสร็จแล้วตัวแป้งเนี่ยถ้าเราใส่ลงไปเลยมันจะละลายไม่ดี
เอาอันไหน
ควรจะ มีน้ำ
แป้งใส่ไปเลยไม่ดีเราควรจะมีน้ำ
อ่าเราเอาน้ำนี้ก็ได้
อ่าโอเคเอาน้ำกะทินั่นแหละเอามาละลายแป้ง
เราละลายแป้งนะให้แป้งมันกระจายตัว
ตัวแป้งข้าวเจ้า จากนั้นก็ขึ้นสู่ไฟ
ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากใช้เวลาประมาณสัก ไม่ถึงสิบนาทีอันนี้เราก็กวนเพื่อให้ไอร้อนมันออกมันจะได้เซ็ตตัวนะ
ค่ะ
หลังจากที่เราราดหน้าลงไปแล้วเห็นไหมมันเซ็ตตัวเห็นไหม
อ่า จ้ะ
แล้วเราก็โรยท็อปปิ้งลงไป
อันนี้เราสามารถกินได้เลยไหม
กินได้เลย
คุณค่า ทางอาหารของเจ้าเปียกปูนกะทิสดตัวนี้ ได้ตั้งแต่ตัวท็อปปิ้งตัวข้างบนสุดก็คืองาคั่วนั่นเองก็วิธีการทำก็ไม่ยากแล้วก็คุณค่าทางอาหารแล้วก็ได้หมดทั้งถ้วยนี้เลยนะคะ
งา